ข่าวด่วนล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ เจ้าสาวเดินเข้างานทั้งน้ำตา เพิ่งรู้ความจริงที่ถูกปิดบังมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี พ่อที่แท้จริงคือพ่อเลี้ยงครับ ช่วงเวลาแห่งความสุขความปิติยินดี และความทรงจำที่ดีๆในงานแต่งงาน ที่ควรจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลับถูกปกคลุมด้วยน้ำตาครับ แต่กลายเป็นโมเมนต์สุดซาบซึ้งครับ เมื่อเจ้าสาวเนี่ยได้รู้ความจริงบางอย่าง ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลครับ ช่างแต่งหน้าท่านหนึ่งครับ ได้เผยแพร่คลิปในวันสำคัญครับ ที่เจ้าสาวเนี่ยเพิ่งรู้ความจริงว่าชายที่เธอเรียกว่าพ่อ ที่ดูแลเธอมาด้วยความรักความอ่อนโยน และความอบอุ่นมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา แท้จริงแล้วไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเธอครับพ่อเลี้ยงคนนี้ได้ทำหน้าที่พ่ออย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งรักเธอดูแลเธอไม่ต่างจากลูกแท้ๆครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเธอเองยังไม่รู้เหตุผลเลยนะครับ ว่าทำไมทั้งพ่อและแม่ของเธอ ถึงได้เก็บความลับมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ความรักความเสียสละมันก็ชัดเจนเกินกว่าที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ครับ เมื่อข่าวนี้ถูกเปิดเผยไป บรรยากาศภายในงานก็เปลี่ยนเป็นความซึ้งใจทันทีครับ เจ้าสาวและครอบครัวก็กั้นน้ำตาไม่อยู่ครับ ตัวฝั่งเจ้าสาวเนี่ยก็เดินสู่พิธีด้วยสีหน้าที่ซึ้งใจและเต็มไปด้วยความสับสนครับ ส่วนเจ้าบ่าวก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่เช่นเดียวกันครับ โดนัททอล์ครายงาน อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนที่กำลังเป็นกระแสครับ